สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของวิธีการตั้งค่า IP นะครับใน Windows 10 นะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Windows 10 นะครับ และอยากตั้งค่า IP ให้เป็นแบบ IP fix นะครับ ไม่ได้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ง่ายนะครับ โดยเข้าไปที่Setting นะครับ คลิกขวานะครับที่ Start นะครับ จากนั้นเลือก Setting แล้วเลือก Network and Internet นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกเมนูนะครับ Change Adapter Option นะครับ เราจะเห็นnetwork ของเรานะครับ ที่เราใช้เชื่อมต่ออยู่นะครับ ให้คลิกขวาแล้ว Property นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่ออยู่จะเป็นสีฟ้าฟ้า แต่ว่าถ้าเราไม่อันไหนสมมติว่าบางคนมี network มากกว่า 2 อันนะครับ มันอาจจะมีหน้าจอที่เป็นสีเทา กับหน้าจอที่เป็นสีฟ้า ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยคือเราใช้งานอันนี้อยู่นะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกขวาแล้ว Property ขึ้นมาจะได้หน้าต่างนี้ ให้เราเลือกไว้ที่ Internet Protocol เวอร์ชัน4นะครับ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ปกติแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้าของ Internet Protocol เวอร์ชัน4นะครับ ก็จะมีหน้าต่างเขาเรียกว่าหน้าต่างของ IP ปกติแล้วจะมีให้เราเลือก 2 อันนี้ มันจะเลือกให้เรา 2 อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่า IP แบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือเป็น ตั้งค่า IP แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ในที่นี้เราต้องการที่จะ fix IP มันนะครับ เพื่อที่จะกำหนด IP ของเราในตัวเครื่องเนี่ยเลขหมายของเราเนี่ยให้เป็น IP ที่มันแน่ชัดนะครับ ไม่ใช่เป็น auto ก็รูปแบบนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ รูปแบบของ IP นะครับในวงแลนนะครับ จะมีลักษณะนี้ก็คือ 3 ตัวแรกนะครับ จะเป็น IP address ของเราเนี่ย กับวงแลนเครื่องอื่นนะครับ ที่อยู่ในวงแลนเดียวกัน 3 กลุ่มแรกนะครับ 192.8.0.1.2 หรืออะไรก็ช่างครับ จะเป็น 3 กลุ่มแรกจะเป็นเลขหมายเดียวกัน ส่วนตัวที่ต่างกันไปตามเครื่องครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า IP เฉพาะเครื่องนะก็จะเป็นเลขหมายตัวเนี้ยที่ต่างกัน ก็คือในที่นี้ก็คือ 55 อาจจะมีเครื่องอื่นๆนะครับ ที่เป็น 192.8.0.2 แล้วก็จุด1ถึง 255 IP นี้จะเต็มที่ 255 นะครับ สมมุติผมลองใส่เกินนี้นะครับ เครื่องก็จะบอกว่าใส่เกินไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะบอกว่าได้แค่0ถึง255 นะครับ ก็จะได้ไม่เกินนี้ ส่วน subnet mask นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 252525.0 นะครับ แล้วอันล่างสุดนะครับ จะเป็น default gateway ตัวนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญพอสมควรนะครับสำหรับผู้ต้องการที่ใช้อินเทอร์เน็ตไปด้วยนะครับสำหรับ default gateway เนี่ย gateway นี่หมายถึงอะไรนะหมายถึงว่าเวลาเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ คอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาอุปกรณ์ที่มีอินเทอร์เน็ต IP ตัวนี้เป็นตัวกำหนดว่าเมื่อเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ จะวิ่งไปที่ไหน ก็คือในที่นี้เราก็บอกให้วิ่งไปที่ 192.168.2.1 IP นี้คือพูดง่ายๆก็คือเป็น IP ของเราเตอร์ที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ เป็น IP เดียวกันกับที่เราเข้าเราเตอร์ไปตั้งค่าเราเตอร์นะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบ IP นะครับ ว่าจะใช้ IP ไหน ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะแตกต่างนะครับ ซึ่งจะแตกต่างไปตามผู้ให้บริการนะครับ อาจจะตั้งค่าตัวนี้ gateway ไม่เหมือนกัน หรือไม่ก็เราสามารถจะไปปรับแต่งในเราเตอร์ได้สำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ Start นะครับ แล้วก็ Run นะครับ พิมพ์ cmd จากนั้นกด Enter พิมพ์ตรงนี้ว่า IP config นะครับ เราจะเห็นหน้า gateway ที่เราใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึง IP ของเราด้วย จริงๆ ก็จะเหมือนหน้าต่างเมื่อกี้ครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ยจะขึ้นแบบเขาเรียกว่าอะไร automatic นะครับ แล้วก็คือจะมองไม่เห็นว่าจะมองไม่ออกนะครับว่ามันเนี่ยปกติจะขึ้นแบบนี้ ก็จะมองไม่ออกว่าตกลง IP ของเรามันเป็น IP อะไร ก็ให้เข้าลักษณะนี้ก็จะเห็น ให้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ครับ gateway ให้ดูนี้แล้วจำเอาไว้ เราก็สามารถจะตั้ง IP ได้นะครับ โดยตั้งตรงนี้ว่า 192.168 ก็คือสมมติว่าเราเห็นตรงเนี้ย IP ตรงเนี้ย สมมติว่าผมไม่อยากได้255เหมือนที่ auto ตั้งมาให้ ผมก็จะต้องตั้ง3กลุ่มแรกให้เหมือนกัน แต่เปลี่ยนเฉพาะตัวหลังนะครับ แล้วในวงแลนก็จะต้อง IP ตัวหลังจะต้องไม่เหมือนกัน ซึ่งไม่งั้นจะเกิดปัญหา IP ชนกันได้ ก็คือห้ามมี IP ที่เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เอามาตั้งดูจุด2ครับ แล้วก็ผมตั้งอาจจะตั้งเป็น56 ตรงนี้จะเป็น 252525.0 อยู่แล้ว ตรงนี้นะครับจะต้องตั้งเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าใช้เน็ตตัวเดียวกันนะครับ ครับ ก็ตั้งเป็น 192.168.2.1 สำหรับด้านล่างนะครับเป็น DNS นะครับ จะปกติแล้วนะครับ เราใช้ DNS เราจะให้ตั้งค่า DNS ที่อะไรนะครับ ในนี้ผมตั้งค่าไปว่า 192.168.2.1 หมายถึงอะไร หมายถึงว่าผมตั้งค่า DNS ตาม DNS ในเราเตอร์นะครับ ผมจะเข้าเราเตอร์ให้ดูแล้วกัน
สิ่งที่ถูกทิ้ง บางครั้งมีองครักษ์ช่วย ท่านก็ไปใช้ ใครที่ดีของฉันทิ้ง
DNS router นะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็น DNS ของเราเตอร์นะครับ ก็คือตรงนี้ผมตั้งให้เป็น DNS ของเซิร์ฟเวอร์ของ Google นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่า DNS ได้นะครับ
แล้วท่านก็จับท่านก็ตักถวายที่พระอยู่หัวหนึ่งรูปผมก็
นะครับ เราสามารถจะตั้งค่า DNS ได้ ก็คือในที่นี้นะครับ ผมบอกว่าผมจะตั้งค่า DNS ตามเราเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่ ผมก็เลยใส่ DNS ของ IP นี้ลงไป ก็เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดโอเค IP ของเราก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ ก็กดโอเค IP ของเราก็จะเปลี่ยนนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกี้ผมเป็น 255 นะครับ ผมลอง พิมพ์ใหม่นะครับ สังเกตนะครับจะเป็น 56 นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ แต่ตัวล่างก็ต้องเหมือนเดิม เพราะเราต้องใช้เน็ตเหมือนเดิมนะครับ จะต้องใช้เน็ต เราจะต้องใช้เน็ต ที่ตัวนี้เหมือนเดิม แต่สำหรับใครที่มี เราเตอร์อินเทอร์เน็ตมากกว่า2อันนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ สมมติว่า เรามีเราเตอร์2ตัว โดยที่ใช้วงแลนเดียวกันเราเตอร์ของเราก็ต้อง IP ที่ IP ของเราเตอร์จะไม่เหมือนกัน เราอาจจะมาเปลี่ยนตรงนี้ สมมติว่าวันนี้เน็ตตัวนี้ไม่ดี เราก็เข้ามาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยน IP เราเตอร์ สมมุติมีเราเตอร์ตัวที่2เป็น IP .2 ผมก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น.2เพื่อเมื่อเวลาเรียกใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะวิ่งไปเราเตอร์ตัวนี้แทนที่จะเป็นเราเตอร์ตัวที่1เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเน็ตนะครับ เปลี่ยนสายเน็ตใหม่อะไรเงี้ย ก็อันนี้คือวิธีการตั้งค่า IP ของWindows เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่จะใช้งาน Windows นะครับ ก็ให้ลองตั้งค่าแบบนี้ มันง่ายสำหรับคนที่ มี IP มีคอมพิวเตอร์ในบ้านนะครับ หลายเครื่อง เราจะได้รู้ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อหรือใช้งานเนี่ยใช้ IP อะไร ถ้าสมมติว่าเราตั้งเป็นแบบอัตโนมัติเนี่ย บางที IP มันวิ่งแบบมั่วๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ตำแหน่งเครื่องที่แน่ชัด แต่ว่าถ้าเรากำหนดว่าเครื่องหน้าบ้าน IP 1 เครื่องหลังบ้าน IP 2 เครื่องบนบ้าน IP 3 เวลาเราแชร์กันหรือเราตั้งค่า IP หรือการใช้งานอะไรเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเครื่องไหน IP ไหน เวลาเราพิมพ์หรือติดต่อนะครับ เราจะได้พิมพ์ผ่าน IP ได้ ก็อันนี้มันก็สะดวกนะครับ เราจะได้รู้ IP ของเครื่องแต่ละเครื่อง ก็วิธีการตั้งค่า IP ของคอมพิวเตอร์นะครับ ภายในวงแลนนะครับ ก็มี เบื้องต้นก็มีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถ สอบถามมาได้นะครับ โพสต์สอบถามข้างล่างวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ